ได้แล้วบ่เนี่ย แม่นบ่นี่ เปิดแล้วบ่นี่
เปิดแล้ว
เบิ่งครับ คุณเสี่ยจ๊อดครับ ตอนนี้รถติดครับ เสี่ยจ๊อดจะขับจังได๋ก็บ่ฮู้ครับ รถติดหล่ม เบิ่งดิพี่น้องเนี่ย โอ้ย ขับมาจะได้บอกเถ้าแก่ไล่ออกซะเนาะนี่เนาะ พุ้นครับ เพิ่นโชว์กล้ามดากเด้บัดนี้ พุ้น เอาตัวใหญ่มาครับบัดนี้ ยามมาค่ำมาคืนเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เห็นแล้ววะ เห็นแล้ว ยามมาก่อนดอกย่านโซ่แตก
อ้าว เปิดแสงได้บ่นี่กล้องนี่ ไปครับ เสี่ยจ๊อดไป โอ้ย ยังไม่ดิ้นนะครับ เบิ่งครับ โอ้ย ขึ้นแล้วผู้เดียวนึง เบิ่งเอา เอาลูกน้องเบิ่ง ยามมื้อค่ำมื้อคืนครับ อันนี้เสี่ยจ๊อดเป็นคนดึงนะครับเด้อ เสี่ยอ้ำเป็นคนเดชครับ ที่บอกเถ้าแก่ไล่หนีอยู่ดอกครับนี่ พุ้น มาแล้วครับ พุ้น เห็นบ่ แก้วสั้นละวานน่ะ เบิ่งเอาครับ รถยังบ่ได้ดิ้นพอแฮงอยู่ ขึ้นแล้ว ละวานน่ะ
ไอ้ที่ซื้อก็ขึ้น
ไทยซื้อก็ขึ้น
เอา